พิษมองเจ้ารอพูดอู้ความรอเป็นเหตุบาทนี่ รอหลาย TikTok บอก <laughs> โมเมนบอกดอก มีข้อจำกัด เศร้ามีข้อจำกัดแล้วครับตอนนี้ เริ่มเปิดแล้ว จักแมนยัง แต่ว่าน่ารักปุกปิก เพิ่มให้ได้ครับเดี๋ยวจะลองให้พี่สาวสั่ง เพิ่มไซส์ให้นะครับ ก็เราเป็นคนรวยอ่ะเรามีกินมีใช้เราแบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโปรตีนวิตามิน แล้วก็ของอร่อยเราเป็นคนมีบุญนะเด็กในบ้านน่ะเป็นคนมีบุญทุกคนเลยนะ ที่ทุกคนได้มี ร่างกายที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นแข็งแรงและผมก็เชื่อว่าทุกคนก็มีความสุขในการ ทานในการกิน ทุกคนเลยขอเพิ่มไซส์ใช่ไหม ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยใช่ไหมครับ เราก็เพิ่มไซส์จาก FC เพิ่มหมดเลย พี่สาวบอกว่าเพิ่มหมดเลย ไกลแค่ไหนคือใกล้ ไกลแค่ไหนคือใกล้
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมานานๆไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหน
บายบายนะทุกคน ขอให้ทุกคน มีความสุขและก็ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ นะ บายบายนะครับ สวัสดีครับ โอ้